ป้าแจ๋ว
อุ้ย
โอ้ยมาแล้ว
น่าสนุก
จ้าหมดเลย
โอ้น้ำแข็ง
โอ้โห
สาว
ป้าแจ๋วเอาแนวไหนคะ
ผมถ่ายรูปครับ
เอาแนวนอนไหม
แล้วคนละมุมเลย
คนลาดก็ลาดแต่ว่าต้องมีคนถือไม้ที่คนหนึ่งก่อน พี่พูดท้าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาออกไป
โดนแน่
อยากได้ มีหนูมีอะไรใส่เหรอ โอเคเพราะมันน้อยไป
โดนแน่
เฮียถือก็ได้
เอาไม้ออกยัง หนูจะนั่งข้างไหนข้างซ้ายข้างขวาใคร
มืดไหมเนี่ย
คิวมา
มาคิวมา
ได้คิว
อย่าเพิ่งไม่คิวนั่งไปก่อนสิคิวนั่งไปก่อนสิจากฉันนั่งไป
ใครรอดใครมั่งครับ
ต่อไปนี้ ครับจะเป็นการออกสด ช่วง 4 ทุ่มครึ่งของทรู
ฮัลโหล เอาอะไรอ่ะ
คนก็จะเห็นพ่อแม่เธอจะเห็นว่าเดิน
โดนแล้วโดนแล้ว
น้ำเพิ่มใช่ไหม
ขนลุกแทนตอนนี้หนาวแล้ว
อยากเดียวหมดนะถ้าให้ทรมานให้รู้สึก
ค่อยๆใช่ไหมโอ้อยากเย็นนะพูดเลย
แล้วก็อยู่ข้างหลังรวมกัน
โอ้พ่อเย็นพ่อ
เอาไปทำไมอ่ะ
โอ้ย ไอ้กอด
เอาเฉียวคิดแน่
โอ้พ่อ
ผมลาดจันเอง
ไม่เธอต้องลาดทั้ง3คนนี่แหละลาดรวมกันนี่แหละให้โดนแล้วทั้งหมดเลย
โอเค
ทีละขันนี้ละขันนะไป
โอ้ย
ลาดทีเดียว
เอาไปเติมน้ำอ่ะ
นี่เดี๋ยวเขาเอาน้ำมาเติมไปได้เยอะขึ้น
มันละพ่อเอ้ย
ทีนี้
เอาแนวนอนไหม
เดี๋ยวจะต้องมีคน
แนวนอนถ่ายคลิปแนวนอนดีกว่าอย่าถ่ายแนวตั้ง
เดี๋ยวจะคนจะต้องถ่ายคลิปที่พี่พูดเป็นสดก่อน ว่าพี่จะทำอะไรแล้วเดี๋ยวเพิ่งรีบล่านะเพราะเอาของไปวางก่อนแล้วพี่บอกว่าโอเค ไปล่า ใจพี่เดียว
เอาไป
ต้อง operation ก่อนนะจากเองนะ
อย่างเย็นอ่ะพูดเลย
อย่างเย็น
แบบเย็นเจี๊ยบ
มันเย็นมากไหวพี่คิวไหวเปล่า คนเทไหวอยู่แล้วมันสะใจ
สอง take ครับผม
ถ่ายไปสอง take หรือ take
มันกันนะกันนะ
สอง take ไม่ได้เพราะว่า
take เดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าที่ป้าแจ๋วจะพูดอะ
พี่พูดหนเดียว
ครับผม
หนเดียวแล้วเดี๋ยวพี่บอก
หนูถ่ายรอบเดียวเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมีสองคนนี้ช่วยถือ เทใส่ไปในแต่ละอันให้มันแบบว่าเยอะขึ้น
แชร์
อ๋อแชร์
พอ
พี่เมย์เย็นไหมอ่ะ
เย็นเจี๊ยบอยู่แล้ว
น้ำมันก็เย็นนะเย็น
พอแล้วเหมือนอีกงานนึง
นี่ไง
โห
ยังไงก็เย็น
ทุกคนต้องขยับเข้ามาใกล้กันหน่อย
แม็กเดี๋ยวแม็กมาเอาไมค์จากพี่แล้วไปห่าง
ปอนเข้าใกล้หน่อยเข้าใกล้หน่อยไม่เห็น
อุ้ย
ทุกคนถือน้ำมาอยู่ข้างๆเอ็มไปถ่าย
ถ่ายเซลฟี่ไหมอ่ะ
เอ็มระวังตกน้ำนะ
ไม่เซลฟี่ไม่เซลฟี่ธรรมดา
เอ็มอยู่นี่โอเคใครถ่ายใครถ่าย
ถ่ายในเซลฟี่
ถ่ายวิดีโอ
ธรรมดาธรรมดาพี่
ใครถ่ายภาพนิ่งยกมือ
หนูถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอให้ติดเราชัดๆนะ
ครับผม
พี่คิวอย่าไปตรงนู้น
โอเค
คนใช่ปะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
ไม่รับพร้อมกันให้หมดเลยแต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งละอย่าเพิ่งลากพี่บอกว่าเริ่มค่อยเริ่ม
แม็กเข้าซีนนี่เข้าซีนนี่
ปล่อยเอามา
อ๋อ
วิดีโอสองอันเหลือเดียว
วิดีโอพร้อมยัง
สองอันนะคะวิดีโอสวยโอเค
นับ
ดังแน่ทุกคน
3 4
แล้วแต่ครับผม
ก็นี่เป็น Ice Bucket Challenge ซึ่งวันนี้น้องญาญ่า-อุรัสยาสเปอร์บัน ได้ท้าทายป้าแจ๋วว่าต้องทำ Ice Bucket Challenge ด้วย ภายใน 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ถือว่ารับคำท้าของน้องญาญ่าแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก่อนที่เราจะเริ่ม Operation นี้ก็ขอท้าทายต่อไปยังบุคคลต่างๆ ต่อไปนี้ คนแรกพี่สาวแสนสวยของพี่เอง คือพี่ไก่วรายุทธมิลินทจินดา ที่ต้องทำ Ice Bucket Operation ภายใน 24 ชั่วโมง นั่นคือพี่มีเวลาถึงแค่พรุ่งนี้กลางวันเท่านั้นนะครับ และคนที่สองที่ท้าทายต่อไปเดี๋ยวเมื่อเราอยู่ที่ไหนนะตอนนี้
บ้านแมกโนเลียครับผม
บ้านนั่นแหละบ้าน AF นั่นเอง เราก็จะขอท้าทายต่อไปยังน้องเต๋า AF 8 ไม่พอ เราจะท้าทายต่อไปยังรุ่นที่เราเคยเป็นครูใหญ่ปกครองด้วยคือน้องเนส AF 9 3 คนแล้วใช่ไหมครับ พี่ไก่วรายุทธมิลินทจินดา น้องเต๋า AF8 น้องเนส AF9 แต่ว่าคุณสุภชัยเจียรวนนท์ที่รักของพี่ ที่รักของเรา ฝากมาบอกว่าเนื่องจากณเดชน์ เป็นคู่พรีเซนเตอร์เป็นคู่ขวัญในการแสดง เป็นคู่พรีเซนเตอร์ในการเป็นพรีเซนเตอร์ของ True Corporation เพราะฉะนั้นถ้าเกิดณเดชน์รับคำท้าอันนี้ของพี่และของคุณสุภชัยพร้อมกัน คุณสุภชัยจะบริจาคเงินให้องค์กรการกุศลในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีก 1 ล้านบาท เอาละตั้งสติดีแล้วยัง โอเค ต่อไปก็จะเริ่ม operation นี้แล้ว เดี๋ยวขอเวลาสักนิดนึงด้วยการเก็บไมค์ก่อนนะ
ไอ้ยะ
ขอโทษนะครับผม
แล้วแต่
เอายังครับผม
ไม่ได้ครับผม
ช้านะ
นับพร้อมกันนะต้องถ่ายไว้ก่อนใช่ไหม
ครับถ่ายแล้วโอเคนะ
เริ่ม
โอ้พ่อน้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มมือเลย โอ้ยนะ
ครับผม
โอ้เย็นเย็นแฮะ
เป็นหมด ในที่สุดเราก็ทำ Operation Ice Bucket Challenge เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับผู้ที่ผมท้าทายไปทั้ง4ท่านขอให้รับคำท้าด้วยนะครับ
เย้
คนนี้
หนาวแทนอ่ะ
โดนแล้วพี่
อะไรนะ
ในเมื่อป้าแจ๋วเปียกแล้วเฮ้ยในเมื่อป้าแจ๋วเปียกแล้ว
โอ้ลงเลยพี่ลงเลย
โอ้
ในเมื่อจั๊กจั่นเปียกแล้วไม่มีไวเลส
ในเมื่อเมย์ยังไม่เปียก
เอาไว้เลยดิพี่โอ้ ป้า ไม่ไหวแล้วพี่ จันผมอยากเล่นมานานแล้ว
ลงดีๆจันลงดีๆจันลงดีเดี๋ยวเพื่อนตกเพื่อนตกเพื่อนตก
ผมไม่ไหวแล้วพี่อยากเล่นมาก
โอ้ยโดนน้ำแข็ง
สบายใจ
เดี๋ยวกันดิ
นางเงือกหรือเปล่า